สวัสดีครับ หลายๆ คนคงเคยรู้จักโยคะกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ และหลายๆ คนก็คงเคยฝึกกันมาบ้างแล้ว โยคะจะมีส่วนช่วยในการเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยครับ และนอกจากนี้โยคะยังสามารถฝึกได้ทุกช่วงวัยครับ สำหรับตอนแรกในวันนี้นะครับ เราจะพาไปรู้จักการฝึกโยคะอย่างง่ายสำหรับผู้สูงวัยในการเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อกันครับ และในวันนี้นะครับผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับ ผมมีผู้มาแนะนำในด้านโยคะให้กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โยคะอย่างง่ายสำหรับผู้สูงวัยในการเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเราฝึกกันอย่างไรครับ
สำหรับท่าออกกำลังกายในวันนี้นะคะ เป็นท่าโยคะค่ะ ที่ประยุกต์แล้วให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะคะ ด้วยการฝึกร่วมกับการฝึกลมหายใจร่วมด้วยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราลองไปตรวจร่างกายเพื่อดูความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อกันก่อนค่ะ ท่าที่1นะคะ เป็นการตรวจกล้ามเนื้อ ขาแล้วก็กล้ามเนื้อหลังนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เหยียดขาตรงค่ะ เข่าตรง กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ มือด้านเดียวกันค่ะ ก้มลงไปหาปลายเท้า จากนั้นนะคะ สลับตรวจอีกหนึ่งข้างค่ะ สำหรับผู้ชายนะคะ ถ้าความห่างระหว่างปลายนิ้วมือกับปลายเท้านะคะ ห่างกันเกิน1ฝ่ามือนะคะ แสดงว่ามีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อขาและหลังต่ำค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ คือครึ่งฝ่ามือค่ะสำหรับท่าฝึกเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อท่าแรกนะคะ เป็นท่าเดียวกับท่าตรวจเลยค่ะ นะคะเหยียดขากระดกข้อเท้านะคะ หายใจเข้า หายใจออกก้มตัวลง ค้างไว้3ลมหายใจนะคะ ขณะทำนะคะไม่ควรก้มหน้านะคะ ครบแล้วยืดตัวขึ้น สลับข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้3ลมหายใจ ผู้ที่มีอาการปวดหลังปวดสะโพกหรือขาหนีบไม่แนะนำให้ทำท่านี้นะคะ เราทำกันทั้งหมด5รอบนะคะ สำหรับท่าที่2นะคะ ท่านี้เราไม่แนะนำสำหรับผู้ที่ไม่สามารถนั่งพื้นได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้เหยียดขาออกมาหนึ่งข้างนะคะ ขาซ้ายนะคะ อยู่บริเวณต้นขาด้านในนะคะ ถูกต้องค่ะ กระดกข้อเท้าขึ้นหลังตรงนะคะ หายใจเข้า โน้มตัวไปด้านหน้าพร้อมหายใจออกนะคะ ค้างไว้3ลมหายใจนะคะ เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออกหายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะ สลับข้างค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ เราทำกันทั้งหมด5รอบนะคะค่ะสำหรับท่าตรวจความยืดหยุ่นกล้ามเนื้อหลังนะคะใช้ท่าเดียวกับการตรวจกล้ามเนื้อขาค่ะ ท่าฝึกกล้ามเนื้อหลังท่าแรกนะคะเริ่มต้นด้วยนั่งบนเก้าอี้นะคะหลังตรงขยับก้นออกมาด้านหน้านิดนึงนะคะความกว้างช่องขาเท่ากับช่องหัวไหล่นะคะกางแขนทั้งสองข้างขึ้นระดับไหล่ มือซ้ายนะคะก้มไปแตะขาขวา พร้อมกับลมหายใจออกค้างไว้3ลมหายใจค่ะ หายใจเข้ายืดตัวตรง หายใจออกสลับข้างนะคะ ค้าง3ลมหายใจ ทำทั้งหมด5รอบค่ะ สำหรับท่ายืดกล้ามเนื้อหลังท่าที่2นะคะนั่งตัวตรงมือสองข้างวางไว้ที่หน้าขา หายใจเข้าตัวตรงค่ะหายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้า ให้หน้าอกติดกับหน้าเข่า หากท่านใดไม่สามารถติดพื้นได้นะคะให้จับที่ข้อเท้าได้ ระวังอย่าก้มหน้านะคะค้างไว้3ลมหายใจ หายใจเข้า ออกเข้า ออกเข้า ออกหายใจเข้าตัวตรง ทำทั้งหมด5รอบค่ะ ค่ะสำหรับท่าต่อมานะคะเป็นการตรวจความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อข้อไหล่นะคะเริ่มแรกนะคะให้เรายกแขนด้านถนัดขึ้นด้านบนค่ะ งอศอกฝ่ามือคว่ำนะคะ แขนอีกข้างหนึ่งนะคะงอศอกหงายฝ่ามือขึ้นมาค่ะแล้วเราจะมาวัดระยะห่างระหว่างปลายนิ้วกลางของทั้งสองข้างนะคะ สำหรับผู้ชายนะคะ ถ้าห่างกันเกิน4นิ้ว แสดงว่าความยืดหยุ่นต่ำค่ะ ผู้หญิงนะคะอยู่ที่2นิ้วค่ะ สลับข้างค่ะ สำหรับท่าฝึกเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อไหล่ท่าที่1นะคะเริ่มด้วยนั่งตัวตรงนะคะ ขยับก้นออกมาหลังไม่พิงพนักนะคะช่องขาวางระดับหัวไหล่ค่ะ ยกแขนสองข้างมือประกบกันด้านหน้านะคะความสูงเท่ากับหัวไหล่นะคะหายใจเข้า หายใจออกพร้อมเปิดแขนไปด้านหลังค่ะ ค้างไว้3ลมหายใจนะคะ หายใจเข้า ออก เข้า ออก เข้า ออกหายใจเข้า ทำทั้งหมด 5 รอบค่ะ สำหรับท่าฝึกท่าที่ 2สำหรับการฝึกกล้ามเนื้อเพิ่มความยืดหยุ่นไหล่นะคะ ให้ยกแขนทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ประสานมือวางไว้ด้านหลัง หากมีอาการเจ็บไหล่ให้เลื่อนฝ่ามือขึ้นเหนือศีรษะแทนค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพร้อมเอียงตัวไปด้านข้างนะคะ ค้างไว้3ลมหายใจ หายใจเข้าตัวตรงค่ะ หายใจออกเอียงตัวสลับด้าน ค้างไว้3ลมหายใจ ทำทั้งหมด5รอบนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ฝึกตามกันได้หรือเปล่าครับ และยังมีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับ
ค่ะสำหรับการฝึกโยคะที่ดีนะคะ ข้อสำคัญเลยค่ะ จะต้องฝึกการเคลื่อนไหวพร้อมกับลมหายใจเสมอค่ะ
ในตอนถัดไปนะครับ เราจะมาฝึกโยคะอย่างง่ายสำหรับผู้สูงวัยในการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกันบ้างนะครับสำหรับสาระน่ารู้ดีๆของเราในวันนี้ต้องจบลงไปเพียงเท่านี้ ติดตามสาระน่ารู้ดีๆของเราในครั้งถัดไปนะครับ และในวันนี้เราทั้งสองคนนะครับ ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ